ครับขอบคุณท่านอาจารย์อารีฟ เซ็นเยาะ นะครับที่ให้เกียรติเป็นประธานพิธี น่าจะเป็นครั้งแรก นะครับ ปกติท่าน บรรยายศาสนธรรม นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากหลายท่าน แล้วก็หลายท่านก็ได้ ให้การสนับสนุนงาน ของเราด้วยดีมาโดยตลอดอย่างในวันนี้ ผมได้ขออนุญาตท่านอาจารย์ท่านในฐานะที่เป็นประธานพิธี ได้มอบ ของกระเช้า นะครับขอบคุณให้กับกลุ่ม หรือบุคคล เหล่านี้นะครับ ท่านแรกครับ ขออนุญาตเรียนเชิญตวนฮัจญีสมหวังเสน่หาครับ ท่านอายุหนึ่งร้อยสองปีแล้ว นะครับเป็นบุคคลที่ ทางการซาอุดิอาระเบียครั้งที่แล้วได้ประกาศว่าเป็นผู้ที่สูงอายุ และได้ไปทำอุมเราะห์ที่ผ่านมากลับมาไม่กี่วันก็ขอให้พวกเราช่วยขอดุอาให้ท่านนี้ นะครับได้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ อยู่ช่วยเหลือสังคม นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านก็ให้การให้เกียรติกับงานเรา มาโดยตลอดนะครับส่วนฮัจญีสมหวังเสน่หา นี่ครับคนอายุหนึ่งร้อยสองปี ยังขับรถได้ยังมาร่วมงานพวกเรา และวันนี้ผมก็ได้ทำไม้ อันนี้ไม้พยุงเลยนะไม้พยุงแท้นะครับ ได้มอบให้ท่านด้วยในงานนี้นะครับผ่านท่านอาจารย์อารีฟ เซ็นเยาะครับ คุณนันทิดาแก้วบัวสายนะครับเรียนเชิญด้วยเจ้าหน้าที่โดยดูแลนิดนึงครับ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์อารีฟีนเสน่หาครับของรับที่ระลึก นะครับจากประธานพิธีครับ ท่านอาจารย์อาลีพุ่มเพชรครับ วันนี้ ท่านใช้ไม้เท้าสองอันเลยนะฮะท่านหลวงฮัจญีสมหวังท่านเนหา ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ ถัดไปครับ ท่านอาจารย์ บาบอ อาลีพุ่มเพชรครับ เรียนเชิญ ซี อี โอ บริษัท เอส ดี ประเสริฐทัศน์ครับดร.สมชาย หรือดร.ฮัมบาลีดีเจริญ นึกถึงฮัจญ์นึกถึงอุมเราะห์ครั้งใดจำหน้าดรฮัมบาลีไว้นะครับ เอส ดี ประเสริฐทัศน์ คุณพัชรีดีเจริญครับ หรือผู้แทน ถัดไปครับ คุณอิทธิพงศ์ โยมาวิทยานนท์นะครับอบตหมู่เก้า นะครับ อ๋อ เดี๋ยวท่านจะมารับตอนช่วงท่านประธาน นันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะมา ผู้แทนคุณณพจน์หวังอับดุลลอฮ์ครับ มาไม่ทันเดี๋ยวรับช่วงโน้นนะครับ ฮัจญะห์ธนิดาทองละเม็ดนิดาชาบูครับ ฮัจญะห์ดาราขัตติยะอารีครับนายกสมาคมไทย มุสลิมไทยแม่บ้านไทยมุสลิมนะครับนี่ เราได้ยินชื่อมาโดยตลอดนะครับฮัจญะห์ดาราท่านไม่ได้เป็นดารานะฮะชื่อดาราเฉยๆ แต่ดาราอีกสักครู่จะขึ้นมานะครับก็คือคุณนาตยาแดงบุงหาครับ ว่าที่สส ของเรา คุณนาตยาแดงบุงหาครับ ฮัจญะฮาลิมะศรีมาลาครับนักธุรกิจ สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับเมืองดูไบ นี่นะครับ คุณนาตยาแดงบุงหาคนนี้นะครับ ผู้แทนนะครับ คุณโอรส หวังอับดุลลอฮ์ครับ ท่านอาจารย์สมศักดิ์ภักดีเจริญครับ ท่านมาถึงเอี้ยงครับผู้แทนผู้ ตรวจสอบ halal คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับถ้าหากท่านยังมาไม่ถึงนะครับขออนุญาตผ่านก่อนนะครับ พี่ชายของผมนะครับท่าน เอ้ย ปีที่แล้วเตะอย่างเงี้ยท่านหนึ่ง กลับไปเป็นอิหมัมที่บ้านเขา ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยบุญมาครับ และผู้แทนคุณแมนนานาครับ ถ้ามายังไม่ถึงนะครับเป็นช่วงหลังมักริบ ผู้แทนดรมนัสนานาครับ ซี อี โอ โรงแรมนูโวซิตี้ มาไม่ทันเป็นช่วงของช่วงภาคค่ำนะครับ ท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยอุ่นแอบครับ มีตบมือด้วย กลุ่มซอลิฮะ กลุ่ม อาลีบาบาเพื่อสังคมนะครับฮัจญะซอลิฮะ พัฒนบดีหรือฮัจญีซอลิฮะอาลีบาบาครับ Ameer Channel นะครับคุณอุสมานเตะดอเลาะครับ นี่เวทีนี่เรื่องเรื่องเอ่อ ทีวีต่างๆนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับของวงการถ่ายทอดมุสลิมของเรานะครับคุณอามีรหรือว่าคุณอุสมานเดะเนี่ยนะบางเดะเนี่ยคนนี้เลยนะฮะ ที่มาช่วยเหลืองานเรา อุสมานเตะดอเลาะ ส่วนฮัจญีรอฮิมีนรวยศิลป์ครับนายกสมาคมค้าไม้เก่าแห่งประเทศไทยนะครับถ้าติด ยังมาไม่ถึงนะครับเขาเป็นภาคค่ำ ท่านอาจารย์จีรวัฒน์มินศรีนะครับ ซี อี โอ บริษัทจงพัฒนาการช่างตบมือได้นะไม่บาป โอ้โห เค เอฟ ซี นั่นเลย ท่านอาจารย์ มูฮัมหมัดมหมัด อ่าน quran เมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างไพเราะมากและท่านเป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวเรื่องของกิรออะห์การอ่าน นะครับเรียนเชิญท่าน อาจารย์มูฮัมหมัดมหมัดครับ คุณอาลีฟประเสริฐอาภาครับผู้แทน มูลนิธิประเสริฐอาภา เพื่อ มัสยิดคาเรียนอิสลามิยะห์ นะครับ ท่านนี้เป็นผู้แทนเนื่องจากว่า มูลนิธินี้อยู่ที่นี่ และเป็นผู้ดูแลครูสอนศาสนาเดือนละ สี่หมื่น บาทท่านให้ทุกเดือน นะครับเป็นเวลามาเกือบยี่สิบปียี่สิบกว่าปีแล้ว นะครับโดยวันนี้คุณกมลยาประเสริฐอาภาเนี่ยท่านเป็นผู้จัดการอยู่ นะครับ ก็คงจะ ไม่มีอะไรและเกรงใจท่านแต่กระเช้าเหลือนะครับเดี๋ยวก็จะไปอีกทีหนึ่งในฐานะที่ท่านประธานจังหวัดเดี๋ยวสักครู่นะฮะท่านอาจารย์ครับ ท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตราด นะครับเรียนเชิญด้านบนเวทีรับกระเช้าครับ ของที่ระลึกท่านมาทุกปีนะฮะ ท่านนี้เป็นกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นประธานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ท่านนายกสมาคม ฮาฟิซ quran แห่งประเทศไทยครับท่านอาจารย์อับดุลฮามิดดาราฉายครับ หลังจากที่ท่านเป็นนายกนี่รู้สึกว่า ฮาฟิซ quran นี่ แม่ ไม่อยากจะพูดเลยนะครับล่าสุดก็ซาอุดิอาระเบียก็มาสนับสนุนงบประมาณในการ ดูแลเนี่ยหลายล้านบาทนะผ่านท่านอาจารย์ฮามิดท่านนี้แหละฮะ